สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีตุล ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้นะคะ ราศีคือผู้ที่เกิด 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนโดยประมาณสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการพยากรณ์ดาวระหว่างวันที่ 23 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคมโดยประมาณค่ะ ถือว่าเป็น 3 สัปดาห์ที่มีความเข้มข้นไม่น้อยนะคะ โดยเฉพาะในตำแหน่งของราศีกุมที่มีดาวทั้งหมด 5 ดวงนะคะ เขาไปกลุ่มร่วมกัน แปลว่าพลังชีวิตกำลังต้องทุ่มเทไปกับภพเรือนนั้นนะคะ มากเป็นพิเศษ ซึ่งเรานะคะจะมาเกาะติดสถานการณ์ที่มีโอกาสเกิดขึ้นกันค่ะ มองว่าเป็นจังหวะของการสังเกตแล้วก็ขยับให้ทันนะคะ เพราะไม่ใช่ว่าจะตีความว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้น แต่คือการที่พวกเราได้รู้ก่อนค่ะว่า ช่วงเวลานี้เนี่ยควรรีบคว้าอะไร และเรื่องไหนมันคือโอกาสที่จะมาแบบไม่ทันตั้งตัว และจุดไหนมันคือสัญญาณเตือนที่ต้องตั้งรับ ดาวที่กลุ่มร่วมกันนี้นะคะ มันหมายถึงพลังชีวิตโดยส่วนใหญ่เนี่ยถูกดึงไปรวมศูนย์ณจุดจุดหนึ่งที่ต้องโฟกัสอย่างจริงจังค่ะ ประหนึ่งว่าเรื่องเดียวแต่มันอาจจะมีหลายเหตุการณ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานเรื่องของผู้คนโอกาส และที่สำคัญนะคะ อารมณ์ในช่วงนี้ก็ต้องอาศัยความมีสติให้มากค่ะ ถ้าใจเรานิ่งกันพอนะคะ เราจะเห็นช่องทางโอกาส แม้ว่ามันจะมาแค่ช่วงสั้นๆ หรือไม่ได้มาแบบตรงไปตรงมาก็ตาม แต่ถ้าใจไม่นิ่งนะคะ โฟกัสไม่ถูกจุด ช่วงนี้มันอาจจะกลายเป็นความวุ่นวายได้ทันทีค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ คลิปนี้เนี่ยเราจะพาคุณไปดูว่าอะไรมันคือโอกาสเด่นที่คุณควรรีบทำและอะไรคือจุดเตือนที่คุณไม่ควรมองข้าม เพื่อให้ 3 สัปดาห์นี้นะคะ ไม่ผ่านไปโดยที่คุณเสียโอกาส และสำหรับบางคนมันก็อาจจะกลายเป็นจุดตั้งต้นใหม่ของชีวิตในอนาคตด้วย และก่อนที่จะไปฟังการพยากรณ์นะคะ เราขอประชาสัมพันธ์สั้นๆสักนิดหนึ่งค่ะสำหรับท่านที่สนใจอยากศึกษาวิชาโหราศาสตร์นะคะ เป็นการปูพื้นฐานก่อนเลยค่ะสำหรับวันอาทิตย์รอบเช้านี้อยู่ระหว่างการเรียนนะคะ ที่จะเปิดรับรอบใหม่นี้นะคะ เป็นวันเสาร์รอบบ่ายค่ะ เรียนกันวันละ 3 ชั่วโมงนะคะ ในระยะเวลา 4 เดือน เริ่ม 7 มีนาคมนี้นะคะ ส่วนรายละเอียดนะคะ ก็ตามที่คุณเห็นอยู่นี้เลย ใครสนใจทักเข้ามาได้ที่ LINE แอดหรือว่าสแกน QR Code นี้นะคะ เพื่อสอบถามข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติม ลัคนาราศีตุล นี่คือพลังของการก่อกำเนิดนะคะ การสร้างไอเดียมุมมองความทะเยอทะยาน มีแรงผลักดันให้คุณจะต้องขยับลงมือทำ หรือว่าต้องตัดสินใจบางอย่าง อยู่ในช่วงของการใช้สมองนำหัวใจค่ะ คิดก่อนแล้วค่อยรู้สึกทีหลังนะคะ มีเรื่องให้คุณต้องทบทวน ต้องเลือก ต้องวางแผนอนาคต หลายอย่างที่มันจะเกิดขึ้นในเวลาเดียวกันค่ะ หรือว่าเป็นสิ่งที่คุณสร้างริเริ่มไปก่อนหน้านี้ มันจะเข้าสู่โหมดของการที่คุณจะต้องรับผิดชอบอย่างจริงจังมากขึ้น ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะคะว่าคุณพาตัวเองไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรและใคร ถ้าคุณไปสร้างความสัมพันธ์ คุณก็จะเห็นภาพนะคะว่าคุณต้องปรับตัว มันไม่ได้มีมุมมองหรือว่าด้านที่สวยงามอย่างเดียว และตัวตนของพวกคุณก็จะกลับมาแข็งแกร่งได้ในรอบหลายเดือนค่ะ ไม่ใช่ว่าเพราะพวกคุณพร้อม แต่เพราะว่าสถานการณ์มันบังคับให้คุณจะต้องพร้อม จำเป็นที่คุณจะต้องเข้มแข็ง หลายคนกำลังอยู่ในจุดที่ต้องรับผิดชอบชีวิตมากกว่าเดิมด้วยซ้ำค่ะ ทั้งเรื่องของการทำงาน เรื่องของสุขภาพ หรือแม้แต่เรื่องในครอบครัว มันล้วนแล้วเป็นภาระที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะ นี่ก็เป็นช่วงที่คุณจะเริ่มเห็นคุณค่าตัวตนของตัวเองได้ชัดเจนเหมือนกัน เริ่มรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่คุณต้องทำ และอะไรคือสิ่งที่คุณไม่ควรฝืนอีกต่อไป ความอดทนกับรูปแบบชีวิตเดิมๆมันก็จะค่อยลดน้อยลงไปเองค่ะ คุณกำลังเรียนรู้ที่จะเลือกตัวเองนะคะ ท่ามกลางความคาดหวังของคนรอบข้าง และท่ามกลางภาระที่คุณยังวางไม่ได้ นี่คือช่วงของการตั้งหลักตั้งศูนย์ถ่วงใหม่ภายในค่ะ ใจอาจจะยังเหนื่อยอยู่ก็จริง สถานการณ์อาจจะยังหนัก แต่ลึกๆแล้วนะคะ คุณจะรู้ว่าถ้าคุณก้าวข้ามผ่านจุดนี้ไปได้เนี่ย มันมีความมั่นคงกว่าที่เคยเป็นอยู่แน่นอน ซึ่งจุดเด่นๆของดาวจะมีอยู่2ตำแหน่ง นั่นก็คือภพปุตตะนะคะ ที่มีดาวเข้าไปอัดแน่นอยู่กันหลายดวง การเริ่มต้นใหม่มีแน่นอนค่ะ แต่ว่าจักรวาลเขาแค่จะสะกิดให้คุณได้คิดว่า สิ่งที่คุณกำลังรับผิดชอบหรือว่าทำอยู่นี้เนี่ย มันเป็นชีวิตที่คุณเลือกเองจริงหรือเปล่า เพราะมันจะเป็นไปได้ทั้งคุณถูกมอบหมายให้ทำ หรือว่าคุณเลือกเอง ผลลัพธ์ในอนาคตมันย่อมต่างกันนะคะ และภพอริที่มีดาวศุกร์แข็งแกร่งเป็นมหาอุด ที่สำคัญเป็นดาวประจำราศีของคุณ แต่ก็กลุ่มร่วมกับดาวเสาร์คู่ศัตรู ตรงนี้บ่งบอกว่าสิ่งที่คุณต้องรับมือเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องในครอบครัว อสังหาริมทรัพย์ หรือผลประโยชน์ในกงสีด้วยส่วนหนึ่ง และอีกส่วนหนึ่งมันเป็นผลต่อเนื่องมาจากสิ่งที่คุณเพิ่งเริ่มหรือเพิ่งตัดสินใจไปก่อนหน้านี้เอง และก็ไม่ใช่ว่านะคะ มันจะเป็นจังหวะที่ทุกคนจะมีอิสระพอที่จะเลือกเองได้ทั้งหมด หลายคนคุณอาจจะยังต้องทำในสิ่งที่จำเป็นไปก่อน ยังต้องรับผิดชอบกับภาระเดิมๆ ยังต้องอยู่ในสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ตอนนี้ จักรวาลไม่ได้บอกให้ทุกคนจะต้องทิ้งทุกอย่างแล้วไปเริ่มใหม่ค่ะ แค่กำลังชวนให้คุณต้องขยับตัวเอง อย่างน้อยนะคะ ก็กล้าที่จะสร้างพื้นที่เล็กๆให้เป็นของตัวเองไว้ค่ะ จัดลำดับชีวิตสมัยก็ยังได้ กล้าที่จะวางขอบเขตให้ชัดเจนขึ้น หรือการเปลี่ยนวิธีคิดต่อสิ่งเดิมๆ ไม่สำคัญนะคะว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ สิ่งที่สำคัญมันอยู่ที่ว่ากับสิ่งที่คุณทำอยู่นั้นน่ะ คุณเป็นตัวของตัวเองได้มากแค่ไหนต่างหาก คุณเล่นไปตามบทที่คนอื่นเขียนให้อยู่หรือเปล่า หรือว่าคุณเลือกเขียนบทให้กับตัวเอง สำหรับคนที่เลือกเขียนบทให้กับตัวเองนะคะ นี่คือช่วงที่เหมาะกับการตัดสินใจวางทิศทางชีวิต ปรับรูปแบบการทำงาน หรือว่าเริ่มต้นอะไรที่มันสอดคล้องกับตัวตนให้มากกว่าที่เคยค่ะ เป็นการจัดการชีวิตในขณะที่ยังมีภาระอยู่ก็จริงนะคะ มันไม่ใช่ช่วงของการสร้างสิ่งใหม่ซะทีเดียว แต่มันคือการจัดการผลข้างเคียงที่คุณต้องดูแลใส่ใจกับสิ่งที่คุณสร้างหรือว่าริเริ่มไปก่อนหน้านี้ด้วยเหมือนกันหลายคนจะเริ่มเห็นว่างานหรือว่าโปรเจกต์ที่เริ่มไปก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีรายละเอียดที่จุกจิกตามมา ทั้งเรื่องของเอกสารการแก้งานตามงานความรับผิดชอบรายวัน หรือความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ บทบาทที่คุณเริ่มไว้ก็ต้องกลับมาดูแลอย่างจริงจัง เช่นว่าคุณรับปากอะไรใครไว้ สิ่งนั้นมันจะกลับมาเรียกร้องให้คุณจะต้องทำค่ะ หรือจากสิ่งที่เป็นเพียงแค่เสียงในหัว มันจะถูกกระตุ้นให้ต้องจัดการเป็นรูปธรรมมากขึ้น จากความอยากเป็นความจำเป็นเพราะว่าถ้าคุณไม่ทำนะคะ คุณจะรู้สึกว่าชีวิตมันไม่ขยับไปข้างหน้าเอาซะเลย จากแรงบันดาลใจมาสู่การทำที่เป็นระบบเป็นวินัยมากขึ้น หลายๆอย่างนะคะ จากที่แค่รู้สึกเนี่ยมันจะนำไปสู่ความรับผิดชอบ บางคนก็จะเริ่มเห็นค่ะว่าต้นทุนที่คุณจะต้องจ่ายจากสิ่งที่คุณเลือกเนี่ยมีอะไรบ้าง เช่นนะคะ เวลาที่คุณจะต้องเสียไป สุขภาพที่คุณจะต้องแลก ค่าใช้จ่ายที่คุณจะต้องลงทุนไปก่อนที่จะเห็นผลลัพธ์ พลังใจที่คุณจะต้องใช้อย่างมากมันเป็นการตระหนักรู้ว่าสิ่งที่คุณเลือกมันต้องแลกกับอะไรบ้าง ซึ่งการกุมร่วมกันกับดาวเสาร์เนี่ยก็มักที่จะเพิ่มนะคะ เพิ่มดีกรีของความยากค่ะ แต่มันก็จะทำให้คุณเรียนรู้ จากที่เคยทำด้วยใจกลายเป็นต้องทำด้วยวินัยความจำเป็น จากที่เคยหวังพึ่งคนอื่นกลายเป็นต้องพึ่งพาตัวเองมากขึ้น และนี่ก็ไม่ใช่บทลงโทษ แต่มันคือบทเรียนที่จะต้องดูแลชีวิตตัวเองในรูปแบบของความเป็นผู้ใหญ่เรามาทำความเข้าใจเกณฑ์ที่มีโอกาสเกิดขึ้นนี้กันก่อนนะคะ คุณจะได้ไม่ต้องแปลกใจกับสิ่งที่เรากำลังจะตีความต่อจากนี้ แค่ให้คุณรู้ว่ามันก็แค่ต้องก้าวข้ามผ่านไปให้ได้ก็เท่านั้นเอง เกณฑ์ของการที่จะต้องรับบทแก้ปัญหาให้กับคนอื่น ทั้งที่ตัวเองก็เหนื่อยแสนเหนื่อยงานถาโถม หรือว่าต้องเป็นคนกลางที่ต้องคอยไกล่เกลี่ยเรื่องยุ่งยากในครอบครัว งานเยอะขึ้น ความรับผิดชอบมากขึ้นแต่ว่าลึกๆแล้วคุณจะรู้ค่ะว่าคุณทำได้คุณเอาอยู่ ขอแค่เวลาให้คุณได้คิดได้ตั้งหลักบ้างแค่นั้นก็พอ หรือว่าคุณเริ่มจัดระเบียบชีวิตตัวเองอย่างจริงจัง บางคนเริ่มดูแลสุขภาพค่ะ เริ่มวางตารางชีวิตใหม่ เพราะว่าคุณรู้แล้วว่าถ้าคุณไม่ดูแลตัวเอง มันมีความพังที่รอส่งผลอยู่นะ นั่นก็คือมฤตยูที่อยู่ในภพมรณะหรือบางคนนะคะ เพราะว่าเรื่องสุขภาพนี่แหละ ทำให้คุณต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตไปโดยปริยาย โดยเฉพาะคนที่มีดาวในพื้นดวงกำเนิดนะคะ ที่มีจุดบ่งบอกเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ตรงนี้ไม่ได้ส่งผลเหมือนกันทุกคนค่ะ หรือว่าคุณกล้าพูดในสิ่งที่คุณเคยเงียบ เช่นว่ากล้าต่อโต้ต่อหัวหน้าเจ้านาย กล้าที่จะบอกคนในบ้าน กล้าที่จะบอกตัวเองด้วยซ้ำว่า แบบนี้คุณไม่ไหวแล้วนะ จากที่เคยทนได้นะคะ แค่ว่าอาจจะยังเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้โดยทันทีค่ะ เกณฑ์ของการที่คุณจะต้องแบกเรื่องบางอย่างในครอบครัวเพิ่มมากขึ้น ภาระที่ต้องดูแลผู้ใหญ่ในบ้านก็ได้ หรือว่าเรื่องของที่อยู่อาศัย ทรัพย์สินบางอย่างมีปัญหารูปแบบใดรูปแบบหนึ่งนะคะ หรือว่าต้องตัดสินใจจบจากสิ่งที่คุณฝืนมานาน มันเป็นไปได้หลายรูปแบบค่ะ เป็นเรื่องงาน ความสัมพันธ์ หรือว่าบทบาทเดิมๆ และไม่ได้จบเพราะว่าสถานการณ์อย่างเดียว แต่ว่าเป็นการจบเพราะคุณรู้ว่าถ้ามันไม่จบเนี่ย มันอาจจะบานปลายหรือว่าทำให้ชีวิตของคุณยุ่งยากกว่าเดิม หลายคนต้องผ่านเหตุการณ์ที่ทำให้มองชีวิตต่างออกไปค่ะ ความเหนื่อยทำให้คุณต้องหยุดคิด หรือคุณเจอเรื่องสะเทือนใจแล้วเกิดคำถามกับตัวเองว่า ต่อจากนี้ฉันอยากใช้ชีวิตแบบไหนกันแน่ นี่คือผลของดาวศุกร์ที่กุมร่วมกับดาวเสาร์ มาดูอิทธิพลของดาวที่กุมร่วมกัน 5 ดวงที่อยู่ในภพปุตตะกันบ้างค่ะ เราจะตีความเป็นภาพรวม และจะว่าไปนะคะ นี่ก็ไม่ใช่การกุมร่วมกันแบบกลมกลืนสามัคคี แต่ว่าเป็นพลังที่ต่างกันหลายขั้ว มันจึงมีทั้งด้านที่เป็นบวกและลบ เป็นกลุ่มดาวที่ขับเคลื่อนด้วยความคิดเป็นหลักค่ะ พลังของราหูจะส่งผลให้กระบวนการสร้างอนาคต มันจะถูกผลักดันให้เดินหน้าอย่างจริงจัง เป็นอะไรที่ฉุดไม่อยู่นะคะ จักรวาลจะบังคับให้คุณคิดไกลกว่าเดิม คุณลองสังเกตตัวเองดูกันก็ได้ค่ะ ว่าคุณจะไม่อยากอยู่กับความคิดเดิมๆ ถึงแม้จะรู้ว่าภาพของอนาคตเนี่ยมันยังไม่ได้เป็นภาพชัดนักก็ตาม แต่คุณจะเริ่มตั้งคำถามคุยกับตัวเองมากขึ้น มันจะเป็นการเปลี่ยนจากข้างในภายในใจตัวเองก่อนค่ะ ดาวอาทิตย์กับอังคารนะคะ คู่นี้เขาเป็นคู่ที่ไม่ทำอะไรเล่นๆนะคะ เป็นพลังสองขั้ว การใช้แรงต้านมาเป็นแรงผลักดันชีวิต มีโอกาสที่คุณจะตัดสินใจเรื่องของความสัมพันธ์และก็การเงิน คุณจะคำนึงถึงความสอดคล้องกับเป้าหมายชีวิตเป็นสำคัญค่ะ แม้ว่าคุณจะต้องอยู่ท่ามกลางความคิดต่างความขัดแย้ง แต่ว่าถ้าใครนะคะ คุณสามารถเปลี่ยนเอาความจริงจังความดุเดือดในช่วงนี้เนี่ยมาทำเพื่อความก้าวหน้าไม่ใช่เพื่อการเอาชนะได้เนี่ยเท่ากับคุณก้าวหน้าไปอีกหนึ่งก้าว คนที่ต้องการยกระดับอาชีพการงานแล้วก็สถานะที่เป็นอยู่จริงๆอ่ะ คุณจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ที่จะต้องปรับตัวนะคะ เพราะไม่ใช่ทุกคนที่เข้ามาจะทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายให้กับคุณ แต่การร่วมมือนี้เนี่ยมันมีผลต่อโอกาสรายได้หรือว่าการเป็นที่รู้จักอยู่ในนั้น ฉะนั้นการไปต่อของคุณเนี่ยต้องเริ่มจากการเลือกคบคนให้ถูกก่อนค่ะ ไม่ใช่ว่าเคมีเข้ากันเท่านั้นคุณถึงจะร่วมงานกันได้ อย่างที่บอกไปตอนต้นนะคะว่าคุณต้องใช้สมองมากกว่าหัวใจ คิดถึงเป้าหมายเป็นสำคัญ ลดความมีอีโก้ลงค่ะ เพราะมีโอกาสที่คุณอาจจะต้องปะทะเรื่องของความคิดกับใครบางคน แต่เขาจะมีผลต่อความก้าวหน้าของคุณ ส่วนดาวพุธกับอังคารนะคะจะส่งผลให้ความคิดเนี่ยนำไปสู่การลงมือทำจริงค่ะ ดาวคู่นี้เขาจะพาคุณนะคะให้กล้าลองผิดลองถูกโดยที่ยังไม่มีอะไรที่ตกผลึกจริงหรอกค่ะเป็นการขยับโดยที่ไม่ต้องรอให้สมบูรณ์แบบหลายคนจะกล้าทักไปก่อนกล้านำเสนอกล้ารับปากหรือว่าไม่ปฏิเสธกล้าทำสัญญา ทั้งความคิดการลงมือทำมันจะเริ่มขยับโดยที่ยังไม่ได้ลงรายละเอียดอะไร ถ้ามองในด้านที่ดีนะคะก็คือทำไปเรียนรู้ไปค่ะเพราะว่าความเป็นภพปุตตะมันคือจุดตั้งต้นของการเรียนรู้ในสิ่งที่คุณยังไม่คุ้นเคยฉะนั้นมันจึงไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวเจอปัญหาก็แก้ไปตามหน้างานตามสถานการณ์เอานะคะอีกทั้งนะคะช่องทางรายได้ก็จะมาจากการเริ่มคิดวางแผนการยอมเสียอะไรบางอย่างก่อนด้วยส่วนหนึ่งเป็นการลงทุนกับอนาคตค่ะการใช้เงินไปกับสิ่งที่คุณยังไม่ได้เห็นผลในทันทีบางคนลงทุนไปกับทักษะการเรียนรู้เป็นการเปิดมุมมองใหม่ๆให้กับตัวเอง บางคนใช้เงินไปเพื่อผลของการทำงานในระยะยาวใช้เงินไปกับเครื่องมือเครื่องไม้อุปกรณ์นะคะในการทำงานของคุณหรือว่าเป็นการเอาเงินไปต่อยอดไอเดียไปคิดโมเดลอะไรใหม่ๆหรือว่าลงทุนกับแพลตฟอร์มที่คุณจะต้องใช้ในการทำงาน หรือว่าเป็นค่าเดินทางที่คุณจะต้องไปติดต่อพบปะผู้คนเพื่อสร้างเครือข่ายคนรู้จักเพราะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รู้จักเครือข่ายสังคมใหม่ๆด้วยมันเป็นการยกระดับการทำงานในรูปแบบต่างๆค่ะเงินจะถูกนำไปใช้เพื่อเป็นการเปิดช่องทางโอกาส ส่วนราหูกับอังคารนะคะคู่นี้จัดว่าเป็นคู่ที่แรงที่สุดแล้วในภพปุตตะนี้นี่คือพลังที่จะกระตุ้นให้คุณรู้สึกว่าอยากจะออกจากกรอบเดิมๆอยากลองอะไรใหม่ๆอยากขยับขยายชีวิตอยากเปลี่ยนรูปแบบความสัมพันธ์แต่ก็ด้วยที่เขาเป็นดาวบาปเคราะห์ด้วยกันทั้งคู่มันอาจจะนำมาซึ่งความใจร้อนนะคะและก็ความคาดหวังที่อยากจะเห็นผลลัพธ์อะไรเร็วจนเกินจริงจุดนี้แหละค่ะคุณจะได้เรียนรู้ว่าทุกอย่างมันมีจังหวะเวลาของมันและต้องรอให้เป็น เกณฑ์ของการริเริ่มนะคะที่จะมีทั้งผู้คนและก็ผลประโยชน์บางอย่างเข้ามาเกี่ยวข้อง ใครที่มีคู่ครองหรือว่าคู่หุ้นส่วนก็อาจจะมีการพูดคุยกันอย่างจริงจังในเรื่องของอนาคต หรือจากที่ทำอาชีพอิสระทำงานคนเดียวก็อาจจะเริ่มมองหาพันธมิตรหรือว่าระบบเข้ามาช่วยในการทำงาน ความเป็นปัตตนิของดาวอังคารนะคะมันคือพันธสัญญาค่ะ ความผูกพันที่เกิดขึ้นได้ทั้งในรูปแบบของผู้คนหรือว่าระบบที่คุณเช่าซื้อนะคะ หรือว่าในทางตรงกันข้ามเลยบางคนเนี่ยตัดสินใจถอยออกจากความสัมพันธ์ก็ได้ค่ะที่รู้สึกว่าไปต่อไม่ได้เพราะอย่างที่บอกไปนะคะว่าตำแหน่งนี้เนี่ยมันมีหลายขั้วพลังค่ะการถอยหรือว่าการจบเนี่ยก็เพื่อให้โอกาสใหม่ๆมันเกิดขึ้นตามมาก็ได้เหมือนกันเพราะว่าราหูจะทำให้คุณมองอนาคตส่วนอังคารจะทำให้คุณกล้าจึงเป็นช่วงที่หลายคนจะคิดเองได้ค่ะว่าถ้าอยู่กับคนนี้ถ้าทำแบบนี้อนาคตคุณจะเป็นยังไง แล้วรูปแบบวิธีการของแต่ละคนก็จะตามมาเองนะคะ จะไม่เหมือนกัน และนอกจากการตีความไปแล้วเนี่ยว่าราหูเนี่ยเขาอาจจะทำให้คุณควักเงินเพิ่มไปทำอะไรอีกบางอย่างก็ได้ มันจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่าคุณเห็นช่องทางโอกาสแล้วอยากลองทันทีค่ะ ไม่ได้หมดเงินไปกับความฟุ่มเฟือย หรืออาจจะทำให้คุณแค่รู้สึกว่ารายได้แบบเดิมๆเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์อีกแล้ว อยากให้คุณหาช่องทางรายได้ใหม่ๆแค่นั้นก็ยังได้ค่ะ ส่วนพระเกศนะคะมาเป็นตัวแปรสำคัญที่ฉีกออกจากกรอบที่ดาวดวงอื่นเขาให้ผลเลยนะคะ พระเกศเขาจะนำมาซึ่งการตัดสินใจที่เด็ดขาดอะไรบางอย่าง ที่นำไปสู่การหมดความผูกพันกับรูปแบบเดิมๆ บางความคิด บางความหวัง บางภาพอนาคตที่คุณเคยยึดถือ อาจทำให้คุณรู้สึกหมดใจและ นี่คือจุดที่หลายคนจะเริ่มรู้สึกว่าเมื่อก่อนอยากได้แบบนี้นะ แต่ว่าตอนนี้ไม่แล้ว จากที่เคยชอบอยู่เฉยๆก็รู้สึกไม่อินเอาซะอย่างนั้น จากที่เคยสำคัญตอนนี้กลับรู้สึกเฉยๆ จะมีโอกาสที่คุณตัดสินใจพอกับบางสิ่งบางอย่างค่ะ และนี่ก็ไม่ใช่เพราะความลังเล ไม่ใช่ไม่ได้มาจากการที่คุณคิดอะไรนาน แต่เป็นการตัดที่มาจากความรู้สึกลึกๆข้างใน เช่นว่าอยู่ดีๆก็ตัดสินใจเลิกบางอย่างแบบเด็ดขาด เลิกทำงานบางรูปแบบ เลิกคบคนบางกลุ่ม เลิกฝืนความสัมพันธ์ ไม่ใช่เพราะว่าอารมณ์ชั่ววูบด้วย แต่เพราะคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวตนของคุณอีกต่อไป อังคารจะทำให้คุณกล้านะคะ ส่วนพระเกศจะทำให้คุณรู้สึกว่าไม่เสียดาย โดยเป็นการตัดสินใจที่คนรอบข้างก็อาจจะไม่เข้าใจคุณ แต่ว่าคุณเนี่ยค่ะ กลับรู้สึกว่ามันโล่ง ทำไปแล้วคุณรู้สึกว่าตัดทิ้งอะไรไปได้นะคะ คุณจะรู้สึกเบาขึ้น นั่นแหละค่ะ มันเป็นผลมาจากพระเกศด้วยส่วนหนึ่ง อีกทั้งเรื่องที่ค้างคานะคะ บางอย่างบางแง่มุมในชีวิต มันก็อาจจะหวนกลับมาให้คุณจะต้องจัดการ หรือว่ามีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณตาสว่าง เช่นว่าเจอใครบางคน ได้ยินบางคำพูด หรือว่าเกิดเรื่องกระทบใจ และทำให้คุณได้คิดว่า อ๋อ นี่ฉันกำลังเดินมาผิดทางอยู่เหรอเนี่ย มันเป็นพลังงานที่ไม่ได้มาแค่พาอนาคตเข้ามานะคะ แต่กำลังพาอดีตบางอย่างออกไปพร้อมกันด้วย ซึ่งการให้ผลในช่วงสั้นๆนี้เนี่ย มันอาจคงไม่ได้ทำให้ถึงขั้นว่าชีวิตของคุณเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือหรอกค่ะ แต่สิ่งที่ดาวกระตุ้นเนี่ยกำลังทำให้คุณเปลี่ยนตัวตนจากภายใน โดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวกัน และสุดท้ายเรามาสรุปกันค่ะ ว่า 3 สัปดาห์นี้เนี่ยคุณควรเกาะติดกับเรื่องอะไร ก่อนอื่นนะคะ ให้คุณเข้าใจก่อนว่านี่มันไม่ใช่ช่วงที่ทุกอย่างมันจะชัดเจนหรือว่าลงล็อกได้เอง แต่มันเป็นการขยับหาทำทั้งที่ยังไม่มีความแน่นอน เพราะว่าทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นมาจากสิ่งที่คุณไม่คุ้นเคย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานโปรเจกต์ที่เข้ามา แค่คุณกล้าที่จะพูดคุย วางแผน หรือว่าเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆที่คุณทำได้ หรือว่าเป็นการร่วมมือกับใครบางคน สิ่งเหล่านี้นะคะ เมื่อคุณขยับ มันจะสามารถจับต้องให้เป็นรูปธรรมได้จริงในอนาคต แค่อย่าเพิ่งไปเร่งเอาผลสำเร็จเร็วจนเกินไปค่ะ หรืออย่าปล่อยให้ไอเดียดีๆมันผ่านไปเพราะแค่ความลังเลว่าจะทำหรือไม่ทำดี ตัดความรู้สึกนี้ออกไปชั่วคราว หรือถ้ามีอะไรที่คุณคิดได้สักพักหนึ่งแล้ว นี่ก็เป็นจังหวะเวลาที่คุณควรขยับทำจริงนะคะ ทำไปแบบที่ไม่ต้องไปคาดหวังค่ะว่ามันจะต้องสมบูรณ์แบบ เพราะความสมบูรณ์แบบมันไม่มีอยู่จริง แค่คุณจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่อาจจะมีใครบางคนหรือว่าข้อผูกมัดบางอย่างที่จะเข้ามามีส่วนร่วมด้วย คุณจะได้เรียนรู้การปรับตัวนะคะ และการเลือกคบคนค่ะ ว่ามันสำคัญมากกับชีวิตของคุณขนาดไหน เพราะบางคนก็อาจจะเข้ามาเพื่อเป็นการเปิดประตูโอกาส และบางคนก็เข้ามาเพื่อเป็นบททดสอบ นี่คือช่วงที่คุณจะต้องเลือกคบคนให้เป็น และสำหรับบางคนจักรวาลก็อาจจะสอนให้คุณรู้ว่าร่างกายมันคือสมบัติอันมีค่าที่คุณควรให้ความสำคัญนะ อีกทั้งเรื่องในบ้าน เรื่องในครอบครัว และก็ความคาดหวังของคนรอบตัว จงอย่าลืมค่ะว่าคุณไม่สามารถที่จะช่วยหรือว่าตอบโจทย์ได้ทุกคน จงอย่าใช้พลังไปจนหมดจนลืมเหลือพลังให้กับตัวเอง นี่คือช่วงเวลาที่คุณจะถูกทดสอบว่าคุณสามารถรับผิดชอบชีวิตตัวเองได้มากพอที่จะเติบโตหรือยัง ถ้าคุณจัดลำดับและให้ความสำคัญกับสิ่งที่คุณรับมืออยู่ได้ดี ดูแลตัวเองให้เป็น และขยับนะคะ กล้าทำในสิ่งที่แม้จะยังไม่เห็นผลก็ตาม จงรู้ว่านี่มันคือจุดตั้งต้นของบทเรียนใหม่ในชีวิตคุณที่มันจะเกิดขึ้น และก็เช่นเคยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ และก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจ กดติดตาม หรือว่าข้อความทักทายกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ